คุณผู้ชมครับเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ พร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวิรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายสมหมายเตชวานอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี และนายโสพลทองดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ลงพื้นที่ตำบลอำแพงอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ เพื่อติดตามการสำรวจขุดค้นโครงกระดูกวาฬ หลังได้รับแจ้งว่ามีการค้นพบเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งการสำรวจขุดค้นซากวาฬตามหลักวิชาการในพื้นที่ ได้มีการดำเนินการโดยกรมทรัพยากรธรณี กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยได้รับความอนุเคราะห์และความร่วมมือจากเจ้าของพื้นที่ ผลการสำรวจขุดค้นเพิ่มเติมพบว่าชิ้นส่วนของกระดูกวาฬสะสมตัวอยู่ในตะกอนดินเหนียวทะเลโบราณ ซากดึกดำบรรพ์วาฬที่พบมีการเปลี่ยนแปลงสภาพจากการแทนที่ของแร่ธาตุอื่นยังไม่สมบูรณ์ ส่วนใหญ่มีสภาพค่อนข้างเปราะบาง ดังนั้นจึงเร่งสำรวจขุดค้นตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน พบกระดูกวาฬอีกหลายชิ้นที่เรียงตัวต่อเนื่อง และขุดค้นได้มากกว่า 50% ประกอบไปด้วยกระดูกสันหลังที่สมบูรณ์ 19 ชิ้น กระดูกซี่โครงข้างละ 5 ชิ้น สะบักไหล่และแขนครีบด้านซ้าย ต่อมาได้เข้าพื้นที่ไปสำรวจเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผลการขุดค้นพบชิ้นส่วนวาฬเพิ่มเติมนะครับ รวมมากกว่า 80% ได้แก่กระดูกสันหลังส่วนลำตัวถึงคอ และกะโหลกพร้อมขากรรไกรสภาพสมบูรณ์ หลังจากนี้จะนำตัวอย่างไปอนุรักษ์ในห้องปฏิบัติการและเตรียมศึกษาวิจัย เพื่อระบุสายพันธุ์ต่อไปครับ นอกจากนี้โครงกระดูกวาฬคณะสำรวจยังพบซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในบริเวณโดยรอบ อาทิฟันฉลาม ฟันกระเบน เปลือกหอย ปูทะเล และเศษไม้ และได้นำตัวอย่างเปลือกหอยซากพืชและกระดูกวาฬส่งวิเคราะห์หาอายุด้วยวิธีศึกษาธาตุคาร์บอน คาดว่าจะทราบผลประมาณอีก1เดือนข้างหน้าครับ ทั้งนี้จากการพบโครงกระดูกวาฬบนแผ่นดินซึ่งห่างจากชายฝั่งทะเลประมาณ 12 กิโลเมตร ในครั้งนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งถึงการบุกรุกของน้ำทะเลเข้ามาในแผ่นดินเมื่อหลายพันปีก่อน อีกทั้งยังสามารถศึกษาประวัติและวิวัฒนาการของวาฬและสัตว์ทะเลในอดีต และได้เห็นถึงความหลากหลายทางชีวภาพจากการพบซากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ร่วมกับวาฬ นอกจากนี้ผลที่ได้จากการสำรวจด้วยวิธีการเจาะสำรวจศึกษาชั้นตะกอนดินและเทียบสัมพันธ์ยังช่วยในการแปลความหมายถึงสภาพแวดล้อมในอดีต และหาขอบเขตชายทะเลโบราณในพื้นที่ตำบลอำแพงนี้ด้วย ภายหลังจากการขุดพบซากโครงกระดูกวาฬอายุประมาณ 2,000 ถึง 6,000 ปีในบริเวณดังกล่าวนะครับ จากข้อสันนิษฐานเบื้องต้น พบว่ากระดูกที่มีพบลักษณะเดียวกันกับวาฬบรูด้า ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจวิเคราะห์โดยละเอียด และบ่งชี้ได้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่สมบูรณ์มาตั้งแต่อดีต อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือแสดงให้ทุกฝ่ายร่วมกันอนุรักษ์ ดูแลให้คงอยู่อย่างสมดุลและยั่งยืนต่อไป ขณะที่ในส่วนของการค้นพบซากวาฬเป็นกึ่งซากดึกดำบรรพ์ที่ต้องตรวจสอบโดยละเอียดด้วยวิธีศึกษาธาตุคาร์บอน 14 อีกครั้งสำหรับการขุดพบครั้งนี้จุดที่พบห่างจากชายฝั่งทะเลปัจจุบันประมาณ 12 กิโลเมตร จึงเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ถึงการรุกของน้ำทะเลเข้ามาในแผ่นดินเมื่อหลายพันปีก่อน อีกทั้งยังสามารถศึกษาประวัติและวิวัฒนาการของวาฬและสัตว์ทะเลในอดีต นอกจากนี้ในพื้นที่ดังกล่าวอาจจะมีซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์ทะเลกระจายอยู่ทั่วไป ซึ่งนายจตุพรเปิดเผยว่า ซึ่งหากพี่น้องประชาชนในพื้นที่พบซากหรือสงสัยว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ก็ขอให้แจ้งหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่โดยเร็ว เพื่อจะได้ตรวจพิสูจน์และดำเนินการรักษาคุ้มครองต่อไปครับ